สวัสดีครับ มาพบกับ Jakree Channel เช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ช็อป Gpx สาขาบ้านใหม่นะครับผมวันนี้ก็มีรถนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้ว เป็นรุ่นที่เคยมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรว่ามี Mad สามร้อยมือสองอีกไหมนะฮะ ก็ตอนนี้ได้มาสองคันนะครับ มีสีดำแล้วก็สีเทา นี่แกะลองขึ้นคร่อมคันนี้ให้พี่ดูหน่อย เพราะดูจากลักษณะเหมือนคันมันจะสูงกว่าคันสีดำนะครับ อ่าตำแหน่งเบาะเหมือนจะสูงกว่านะ เดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวลองให้น้องแกะลองคร่อมดู ปลายเท้าจิกพื้นนะครับ คันสีเทานี่คือมาในสภาพที่ได้ของแต่งมาครบนะครับผมมีกล่องท้ายสามใบมาให้นะครับ มี อ่ามีหน้ากากมาให้นะครับ นี่หน้ากากไฟหน้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือกันล้มนะครับ อันนี้คือทำมาแบบแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงเวลาถ้ารถล้มเนี่ยคือมันจะไม่กระทบถึงตัวเครื่องยนต์แน่นอนนะครับอ่าเพราะว่าตัวนี้มันจะยึดกับตัวโครงรถนะครับ เวลาถ้าล้มกระแทกเนี่ยมันจะส่งผลกับโครงรถนะครับ แต่ไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าของแต่งบาง บางยี่ห้อเนี่ยคือเขาจะทำจุดยึดกับตัวเครื่องยนต์นะฮะซึ่งตรงนั้นอันตรายมากเวลาถ้ารถมันล้มอะไรขึ้นมาเนี่ย อ่าล้มหนักหรือล้มเบาเนี่ยมันจะส่งผลต่อเครื่องยนต์นะฮะบางครั้งเครื่องแตกได้นะครับ การล้มแบบนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แกะลองคร่อมคันสีดำให้ดูหน่อย เพราะตอนนี้เราดูด้วยสายตาเปล่าเนี่ยเหมือนคันดำมันจะต่ำกว่านะครับ แกะรู้สึกว่าคันไหนต่ำกว่า พอๆกันเหรอ อันนี้ก็ปลายเท้าจิกพื้นนะครับ อ่ะคำตอบก็คือพอๆกันนะครับสองคันนี้นะครับ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ ช่วงล่างนะครับจำพวกโช้คหลังนะครับ ไม่เปลี่ยนเป็นแบรนด์เดิมนะฮะแบรนด์ วาย เอส เอส นะครับผมของเดิมจากทางศูนย์เลยนะครับ แต่สองคันเนี้ยราคาจะต่างกันนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาดูคันสีเทากันเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูไมล์กันก่อนนะครับ มาในสภาพที่มีของแต่งจัดเต็มมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่ จับโทรศัพท์มือถือมาให้ด้วยนะ นี่ ของแต่งที่ลูกค้าใส่มานี่คือ ไม่ได้แกะออกเลยนะครับผม ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลย ถ้าใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องได้ ซื้อของแต่งอะไรเยอะมากมายแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูไมล์กันเลย อ่า ดูสภาพไมล์นะครับผม เจ็ดร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ถือว่าน้อยมากยังไม่ครบพันโลเลยนะครับ ยังไม่ครบพันโล นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ทั้งไฟต่ำไฟสูงนะครับ ยังไม่ครบ หนึ่งพัน โล แล้วทำไมลูกค้าทำไมมาขายเร็วจังนะครับ พอดีลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะฮะคันนี้นะครับ แล้วก็พอดีลูกค้า ต้องกลับประเทศด่วนนะครับ แล้วก็อาจจะไปยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่มีใครใช้นะครับ ก็เลยขอมาขายให้กับทางร้านนะครับผม นะไม่ใช่ว่ารถมันมีปัญหานะครับ ถ้ารถมีปัญหานี่เขาคงจะไม่ซื้อของแต่งอะไรมาใส่เยอะขนาดนี้นะครับผม แต่ทีเนี้ยเขามีเหตุจำเป็นที่ต้องกลับประเทศนะครับ แล้วก็กลับยาว ก็เลยมาขอขายคืนให้กับทางร้านนะครับผม อ่า ราคานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับสองคันนี้นะครับ พิกัดเครื่องยนต์นะ 300cc หนึ่ง สูบนะครับ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะเป็นแบบดัตสี่วาล์วนะครับผม หนึ่ง สูบลูกโตนะครับ สไตล์รถเป็น naked bike ขับขี่สบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้แกะขึ้นคร่อมก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าถ้าการขับขี่แกะขึ้นคร่อมรถเลยก็ได้ ถ้าการขับขี่ของรถสไตล์ naked bike เนี่ยคือมันจะขี่ได้สบายนะครับ ขี่ยาวๆ เดินทางไกลอะไรได้นะครับ ไม่เมื่อยนะครับ เพราะว่า อ่าดูครับ ดูลักษณะนะครับ การวางแขนก็คือหลังเราไม่ต้องได้ก้มอะไรเยอะนะครับผม น้ำหนักก็ไม่ได้กดมาที่มือเยอะนะครับ จะไม่เหมือนรถสไตล์สปอร์ตนะครับ ถ้ารถสไตล์สปอร์ตเนี่ยคืออ่าน้ำหนักเนี่ยจะมาไว้ที่มือเยอะนะครับ ปัญหาถ้าสำหรับคนที่ขับรถสปอร์ตนะ เมื่อยมือเมื่อยหลังนะครับ ขี่ระยะสั้นได้ครับ แต่ถ้าขี่ไกลเนี่ยอาจจะมีปัญหาครับมันเมื่อยนะครับ แต่ถ้ารถ naked bike เนี่ยคือขี่ได้ยาวๆสบายนะครับ ก็ตำแหน่งแฮนด์ก็อาจจะต่ำกว่ารถสไตล์ touring มานิดนึงนะครับ แต่บอกได้เลยว่าขี่สบายตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่เบื่อรถแนวแนวสปอร์ตนะครับผมอยากได้รถที่ขี่สบายชิวๆไว้ออกทริปช่วงหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็หารถดีๆไว้สักคันนะฮะแนะนำเป็นรถ GPX Max สามร้อย สองคันนี้เลยนะครับผม อ่าเมื่อกี้ผมลืมส่องไมล์สีดำให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไมล์สีดำให้ดูหน่อยนะครับ อ่ะคันสีดำไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ โลนะครับผม สองคันนี้ไมล์ต่างกันโคตรบอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับผม สองคันนี้ไมล์ต่างกันอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับ สีเทาไมล์น้อย สีดำไมล์หมื่นสามนะครับ ก็ราคานะครับ ราคาก็ต่างกันแน่นอน เดี๋ยวมาฟังราคาช่วงท้ายคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะให้ทุกท่านได้ดูสภาพรถภายนอกกันก่อนนะครับ สีนี่คือ สีดำอาจจะโทรมกว่านิดนึงนะครับ นิดนึงก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผม อ่าก็อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่มาดูสีเทา สีเทานี่บอกได้เลยว่ารอยค่อนข้างน้อยมากนะครับ หารอยไม่ค่อยเจอเลยนะฮะไม่ต่างจากมือหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วก็ถ้าใครสอบถามว่าตอนนี้มีมือหนึ่งไหม มือหนึ่งตอนนี้หน้าร้านที่สาขาเชียงรายไม่มีแล้วนะครับจำหน่ายไปหมดแล้ว แต่ถ้าต่างจังหวัดนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็อาจจะมีอยู่นะครับ เนี่ยสภาพนะฮะรอยหายากมากไม่มีรอยเลยนะครับรถวิ่งไปแค่เจ็ดร้อยกว่าโลนะครับ ดูที่ตัว อ่าคอท่ออะไรพวกนี้นะครับ คอท่อสีเดิมยังไม่หลุดเลยนะครับ อ่าตัวอกไก่ยังไม่มีรอยแบบหินมากระแทกอะไรโดนเลยนะครับผม เพราะรถคันนี้ลูกค้าไม่ค่อยได้ขี่ด้วยแหละนะครับ ออกไปได้ประมาณสามเดือนนะครับ สามสี่ เดือนได้นะครับรถไม่ค่อยได้ขี่ด้วย ยางยังเป็นยางเดิมของแบรนด์วีลับเบอร์นะฮะทั้งหน้าและหลัง ขนาดล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางหน้า หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ยางหลังน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสำหรับตัว Mad นะครับขออนุญาตส่องดูสักครู่ V Rubber หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบทับหกสิบขอบสิบเจ็ด ดอกยังเต็มนะครับดอกลึกนะครับ เนื้อยาง อ่าเนื้อยางยังนุ่มนะครับผมไม่แข็ง เพราะว่ารถยังสภาพใหม่อยู่นะครับ สมุดรับประกันยังมีติดรถนะครับผมสมุดรับประกันจากศูนย์สามปียังมีติดรถนะครับ โซ่ขับเคลื่อนนะครับ คราบจระบียังอยู่อยู่เลยนะครับผมโซ่ยังใหม่มากนะครับ ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับสองสามหมื่นโลได้นะครับ อ่าถ้าโซ่เดิมติดรถน่าจะได้อยู่ประมาณสองหมื่นโลนะครับ เป็นโซ่แบรนด์ ดี ไอ ดี แบบมี O-ring มาให้ด้วยนะครับ เบอร์ห้าสองศูนย์ ดี ไอ ดี แบบมี O-ring อ่าสำหรับรถพิกัด 300cc นะครับแรง torque ในการออกตัวค่อนข้างเยอะนะครับก็จะ หันอ่าเปลี่ยนมาใช้เป็นเบอร์ห้าสองศูนย์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ตัวนี้จะเป็นของแต่งนะครับเป็นไฟเลี้ยว อ่าสามเหลี่ยมนะครับ อ่าสีส้ม ของเดิมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวของเดิมเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ระบบไฟรอบคันจะเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยหน้าจอ Full Digital แอล ซี ดี Meter นะครับ ที่สำคัญนี่คือโดนใจใครหลายๆคนสำหรับ สายนักเดินทางนะครับก็ได้กล่องหลังมาสามใบเลยนะครับ กุญแจก็จะมีแยกมาให้นะครับ นี่อันนี้เป็นกุญแจรถสองดอกนะครับครบนะครับ เพราะคันนี้ลูกค้าซื้อสดออกไปนะครับ ได้กุญแจครบสองดอก แล้วก็กุญแจ เปิดกล่องท้ายนะครับ นี่ครบแกะลอง อ่าคันนั้นก็ได้สองดอกเหมือนกันนะครับ ได้สองดอกครบเหมือนกัน Gpx Max ถ้าสีเทานะครับจะออกเป็นสีโทนสีด้านนะครับสีเทา จะเป็นสีด้านนะครับแล้วก็ถ้าสีดำเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับ สีค่อนข้างเงานะครับ ขนาดถังน้ำมันนะครับขนาดสิบสี่ลิตรนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ได้ก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ อี ยี่สิบ ยังไม่ได้นะครับตามสเปคที่เขาระบุมา อี ยี่สิบ ยังไม่ได้ อ่าระบบเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นแบบหก speed นะครับผม ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแล้วเพราะว่าตอนนี้มีหม้อน้ำแล้วนะครับสำหรับรถ Gpx Mad สามร้อยนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำขนาดใหญ่เลย ก็จะช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นเกียร์หก speed นะครับ แล้วก็เสน่ห์ของรุ่น Mad สามร้อยเนี่ยนั่นก็คือตัว จาน disc นะครับที่ให้มา twin disc เลยนะฮะคือจาน disc คู่นะครับข้างละสอง pot นะครับ เบรกมั่นใจเอาอยู่ นะครับ นี่ ว่าได้สอง สอง disc มาเนี่ยมันจะสไตล์แบบรถบิ๊กไบค์เลยนะครับ ที่อาจจาน disc มาให้สอง สองข้างเลยนะครับผมปกติ 300cc ทั่วไปนี่ได้แค่ disc เดียวนะครับ ดิสเดียวแต่ได้ เอ บี เอส นะครับแต่ตัวเนี้ย Mad สามร้อยได้สองดิสนะครับด้านหลังหนึ่งดิสแต่ไม่มี เอ บี เอส นะครับผม ขับขี่ทั่วไปถือว่าเอาอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น combine brake นะครับเฉลี่ยล้อหน้าล้อหลังให้เบรกเท่ากันนะครับ ก็ช่วยเสริมความปลอดภัยในในระหว่างที่เราขับขี่แล้วก็เบรกกระทันหันนะครับ ใครชอบคันไหนนะฮะก็สามารถสอบถามผมได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะครับหรือว่า add ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยรายละเอียดซื้อสดได้นะครับซื้อผ่อนได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ททีละคันให้ทุกคนได้ฟังเสียงนะครับมาเริ่มต้นที่ คันสีดำนะครับไมล์หมื่นสามนะครับสภาพเดิมๆมีแค่น็อตแต่งนะครับ เพราะ คันนี้น้ำมันหมด ลืมไป โอเคขออภัยนะเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้เครื่องโอเคนะครับไม่ดังไม่หอนแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาฟังคันคันนี้กันเลยดีกว่านะครับไมล์เจ็ดร้อยกว่า อันนี้มีน้ำมันนะครับคันนี้น้ำมันหมด แบตมีน้ำมันหมดแต่คันนี้นะครับสตาร์ทได้นะครับ นี่ก็ฟังเสียงเครื่องยนต์นะเสียงเงียบๆนะครับ ไม่ดังไม่หอนนะครับผมตัวดันโซ่อะไรปกตินะครับไม่มีเสียงเคกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผม น้ำไม่ดันนะครับ ไมล์เจ็ดร้อยกว่านี่น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงท่อเดิมๆเลยนะครับเป็นท่อ ออกล่างนะฮะทรงสั้นนิดนึงนะครับ แต่ไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลแน่นอนนะครับ แกเดี๋ยวลองลองเบิ้ลให้นิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอยู่ข้างๆรถหน่อยอ่ะประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาฟังอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ฟังเครื่องอีกฝั่งหนึ่ง โอเค อ่าเสียงเครื่องยนต์นิ่มๆนะครับไม่ดังไม่หอน เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับการรับประกันยังมีอยู่นะครับ สามปี สามหมื่นโลนะฮะสำหรับคันสีเทาคันสีดำสมุดรับประกันเดิมไม่มีนะครับผมแต่เราลองสามารถ เช็คหาประวัตินะครับเจ้าของเดิมได้นะฮะเวลาถ้ารถมันมีปัญหานะครับเคลมเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเราสามารถ ใช้ชื่อของเจ้าของเดิมได้นะครับ สำหรับคันสีดำนะครับต้องขออภัยนะคันสีดำสตาร์ทไม่ได้น้ำมันหมดพอดีนะครับ น้ำมันเกลี้ยงถังเลยนะครับพอดีมีลูกค้ามาดูแล้วก็ขอลอง test นะครับ อ่าอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ 300cc หนึ่งสูบเนี่ยสำหรับคันนี้จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง โลลิตรนะครับผมก็ถือว่าประหยัดนะครับในคลาสพิกัด 300cc นะครับ ขับขี่ขึ้นเขาเนี่ยสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรถสูบเดียวเนี่ย torque ในการออกตัวค่อนข้างดีนะครับ แรง torque จัดออกตัวสนุกขับสนุกแน่นอนนะครับ แต่แรงปลายเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะฮะแรงปลายน่าจะ น่าจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองบิดสุดๆนะครับผม น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้แล้วกันนะครับผม อ่าส่วนตัวผมเคยลองถ้าตระกูล 300cc สูบเดียวเนี่ยเคยลอง ซี บี อาร์ สามร้อย นะ แต่ตัวนั้นมันจะเป็นสปอร์ตนะครับ สปอร์ต มันจะเป็นกึ่งสปอร์ตแล้วกันนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ แต่ถ้า naked bike เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เพราะว่าอกมันปะทะลมนะครับ คือรถจะเน้นออกมาแบบทำให้ขี่สบายนะครับ ขี่สบายไม่เน้นความเร็วปลายเยอะนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะแจ้งในเรื่องของราคานะครับสำหรับคันสีเทานะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่ราคาติดรถนี่เลย แปดหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็คันสีดำคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมอ่าราคาก็ต่างกันอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ กับไมล์ต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ แปดหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ หักด้วย เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ต่างกัน แปดพัน นะครับ คันนี้สีเทา ราคาเพิ่มมาอีก แปดพัน เนี่ย แต่ได้ของแต่งนะครับ มาค่อนข้างเยอะนะครับ กันล้มนะครับ การ์ดไฟหน้านะครับ แล้วก็กล่องท้าย แล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยนะครับ ไมล์ไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับผม เจ็ดร้อยกว่าโล เท่านั้นเองนะครับ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะครับสองคันเลยซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้เช่นกันนะแต่สีเทาเนี่ยดาวน์เริ่มต้นอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับผม หมื่นห้าพัน อันนี้จะผ่อนกับไฟแนนซ์ของทางร้านโดยตรงเลยนะครับ ก็คือลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าหาไฟแนนซ์มาได้นะครับ หรือว่าถ้าซื้อสดเลยก็สามารถจะส่งให้ได้นะครับผมคันนี้ดาวน์เริ่มต้น หมื่นห้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณ สาม ปีค่างวดก็อยู่ราวๆ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็คันสีดำนะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ ผ่อนได้ สาม ปี สามสิบหก งวดค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน สามพัน กว่านะครับผม อ่า เงินดาวน์ต่างกันอยู่ ห้าพัน นะฮะ คันใหม่นี้นะฮะสีเทาดาวน์ หมื่นห้าพัน คันสีดำดาวน์ หนึ่งหมื่น นะครับ ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ สามารถเข้ามาชมรถคันจริงๆได้แล้วนะครับ ที่ช็อป Gpx สาขาบ้านใหม่นะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ เอกสารที่ใช้ในการผ่อนก็เบื้องต้นใช้เพียงบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็คนค้ำอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับผม หรือถ้าไม่ใช้คนค้ำก็ใช้หลักทรัพย์ค้ำได้นะครับผม ใช้เวลาดำเนินการก็ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับ พร้อมบริการจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าบริการไฟแนนซ์ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ของแถมนะครับได้โอนภาษีพรบนะครับ หมวกกันน็อกเต็มใบเสื้อแจ็คเก็ตให้หนึ่งตัว แล้วก็ร่ม Gpx ให้หนึ่ง หนึ่งคันนะครับ อ่า ของแถมก็คือได้เหมือนรถมือหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับผมใครสนใจคันไหนสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหก หนึ่งสองหก หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง หรือจะ add ไลน์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาขอรูปนะครับ ขอฟังเสียงอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถพูดคุยได้นะครับผม อ่ะสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขออนุญาตมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ รอติดตามชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ